อ้าวโอเคฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีกับผมนะฮะ Me k Gamer นะครับ ก็ซึ่งสำหรับวันนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะเวอร์ชัน 0.15.9 นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map เกาะลอยฟ้านะครับผม นะโอเคก็นั่นนี่ก็เป็นบ้านฮะนี่คือเกาะที่เราจะเกิดนั่นเองนะครับผม โอเคฮะก็มาดูเกาะอื่นกันบ้างฮะคือมันจะมีหลายเกาะมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโอ้โหดูครับ ช่างใหญ่และกว้างใหญ่ไพศาลนะครับผม ก็แต่ละเกาะนะฮะก็จะมีแร่เนี่ยเห็นไหมแร่นะครับผมก็สามารถมาขุดอะไรได้นะครับ แมปนี้นะเหมาะแก่การ Survival นะครับผม ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผม ก็ว่างๆก็แบบเฮ้ยเพื่อนเล่นแบบ map Sky ไม่ใช่ละ map เกาะลอยฟ้ากันเปล่าอะไรกันประมาณนี้ลิ้นพันขอโทษด้วยนะครับผม แบบว่าสมมติเกาะคุณเฮ้ยไม่มีอาหารต้องต่อเกาะมาล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเกาะเรามันน้อยไปอย่างเงี้ยเราแบบต้องหาเกาะปลูกอะไรนะ เกาะสำหรับทำสวนเกาะสำหรับทำโน่นนั่นนี่นะครับผมก็แล้วแต่คุณจะทำนะครับ โอเคครับก็แบบนี้ก็ลองดูได้นะครับก็มีหลายเลยฮะตกไปก็จะมีน้ำนะครับไม่ต้องห่วงนะถ้าคุณตกลงมาจากเกาะแต่ คุณจะขึ้นยากหน่อยนะครับ <laughs> สำหรับ Survival นะครับก็ขึ้นไปสารแล้วก็ต่อบล็อกไปโน่นนั่นนี่นะครับผมว่าจะเล่นแบบนี้อยู่นะครับผมก็เอามารีวิวก่อนนะครับ โอเคฮะก็จะมีเกาะหลายเกาะเลยนะครับก็ สามารถมาเล่นกันได้นะครับดูดิโอ้โห สุดยอดนะคนทำนี่ต้องสร้างนานแน่เลยใช่ปะ <laughs> ใช่ปะนะครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับสำหรับแบบนี้ฮะ สังเกตไหมฮะว่าดาบเพชรทำไมของผมเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า <laughs> ผมสามารถสลับ texture pack กันได้นะครับไม่ใช่แบบว่าสลับอะไรโน่นนั่นนี้อะไรโน่นนั่นนี่ฮะ ครับสมมุตินะผมจะสลับ texture pack City กับ texture pack อะไรนะที่มาใหม่ใน 0.15.7.8 ก็สลับกันได้เนี่ยอาวุธดูอาวุธของผมดิ เดี๋ยวผมจะมาดูนี่อาวุธของผมนะเห็นไหมมันจะแปลกๆไปนะดูอย่างอื่นที่บล็อกอื่นไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะแต่ก็เปลี่ยนบล็อกไปบางส่วนนะครับผมก็สลับ texture pack นี่กล่องครับผมก็จะเป็นกล่องแบบอะไรไม่รู้เนี่ย มันมาจาก texture pack ใหม่มานั่นแหละครับก็ มาบอกแค่นี้นะฮะ <laughs> นะใครอยากรู้เดี๋ยวผมจะสอนทำนะคราวหน้านะครับผมถ้าใครไม่อยากรู้แบบไม่มีคนเม้นผมไม่ทำหรอก นะครับผมนะส่วนลิงก์ map ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับลิงก์ map นี้นะครับ ครับ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับผมก็ว่างๆก็ชวนเพื่อนมาเล่นได้นะครับผม มาเดี๋ยวถึงเกาะแล้วกัน โอเค ครับ ส่วนใครยังไม่รู้วิธีลง map ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคฮะถ้าคุณชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับบ๊ายบายนะครับเย้ทำเสียงน่ารักน่ารักหน่อยนะ โอเคฮะใครที่ดูคลิปผมเสร็จฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะฮะและกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับบ๊ายบายเย้